ดีค่ะกับสวัสดีพี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มแล้วก็ ช่องเดินป่านาเปด้วยนะคะทุกคน วันนี้นะคะหนูเข้ามาที่ ป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นป่าไผ่ ที่นี่เนี่ยไม่เคยมาเลยนะทุกคน วันนี้ มาหาเห็ดนะคะ ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มาคนเดียวนะคะพี่ๆมากับ พี่แฝดเล็ก พี่แฝดใหญ่แล้วก็ น้องกิตแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือเป็นน้องเบสนะคะ ซึ่ง มีพี่ เอฟ ซี เนี่ย แนะนำว่า ถ้ามาหาเห็ดให้ให้มากับน้องเบสนะ ตอนนี้น้องเบสนำหน้าไปแล้วนะ ก็
เบส
เดี๋ยว จะถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะระหว่างหาเห็ดว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง วันนี้ ปลอดภัยแน่นอนนะ มากับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะทุกคน โอเค ก็ฝากพี่ เอฟ ซี เนี่ย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญ แนะนำไม่กดข้ามโฆษณานะคะ support หนูอีกหนึ่งช่องทางแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้สำหรับวันนี้ด้วย ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ทุกคน น้องเบสเรานะพี่ เอฟ ซีคอมเมนต์มาเยอะมากว่าอยากหาเห็ดได้อยาก
อันนี้
สวัสดีครับ
เจอเห็ด ให้มากับน้องเบสเพราะว่าเขาคือเซียนเห็ด
เสียนเห็ดเหรอ
แห่งตะนาวศรี เห็ดตะนาวศรีทุกคน
เฮ็ดนางสิ
โอเคเย้ยเกต
ใช่ ใช่กิ
ไอ้เย้ย
ต้องใช้กินนางชี
มานี่เลยจะขึ้นทางนี้ทางทางวิบากเนี้ย
พี่แฝดใหญ่กับน้องกิต
ไปป่าผ้าไม้นวลฝั่งนู้น
กำลังตามมา
ฮะ
อะไร อะไร
บอกเจอตรงนี้
ฮะ
เห็นว่าพี่แฝดใหญ่ได้เห็ดแล้วนะ เรากำลังจะเดินไปดู
จวดไปจวด เย้ย น้ำตกทุกคนเห็นไหม นี่จะเป็นเส้นทางขับวิบากนะผม นี่น้ำตกสวยไหม
สวย ข้างล่างจะเป็นน้ำตกนะอันนี้ไหลไป นู่นเลยไหมไอ้
ก็เส้นหลังอ่าหลังวัดหลัง
วันล้างอะ
ครับ
รอยมันมีคนเดินแล้วนะฝั่งนะ ก็เดินไม่ค่อยจะทันพี่เขาหรอก
ตกสวยมากดูดิ
น้ำตกสวยด้วย โอ้น้ำตกสวยจัง
ใหญ่ปะนี่ไงไอ้เหี้ยวะเนี่ย
หัวหลุด ขนาดไม่ทำอะไรเยอะแค่ขุดไงไหนขุดมา
ไหน
นี่ทุกคน
ขอขอช็อตหน่อยได้ไหม
มา
เอามิดเอามิดเสียนไปขุดไป
อันนี้มีดของเซียนเห็นนะผมมีบุญมากที่จะจับ
อันนี้คือมีรอยเขาขุดแล้วเหรอ
นู่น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  เห็ดใหญ่แล้ว
โอ้นี่
อืม มันต้องอยู่รอบๆนี้แหละทุกคน
เฮ้ยแสดงว่า แสดงว่ามีลุ้นนะ
ใช่แต่ว่าขึ้นแล้วดิใช่ไหม เฮ้ยเบ็ดเบ็ดตรงนี้ด้วย อ๋อมีคนมาขุดไว้นี่
เขา ไม่ใช่ไง รอยเก่าเขา ไม่งั้นจะได้เยอะนะ
อืมเรามาก่อนเราได้เยอะพอเห็นมันขึ้นเอง
ต้องขุดวันนี้นะมั้งดูตรง
หรอ เมื่อเช้ามืดเช้ามืดอย่างมั้งเนี่ยเช้ามืดอืม
ไม่เช้า
นั่นคือยังไม่หมด
อ๋อ
มาให้ใส่คลิปมาให้กันตรงตรงอยู่นี่อ่ะน้องออม
พี่ได้คลิปอยู่หรอ
ฮะ
พี่ได้คลิปอยู่หรอ
ถ่ายอยู่ อ่ะ
เดี๋ยวเราไปก็ดีนะพี่นะ
เมื่อกี้เลย
เออ
ได้มาประมาณกี่ดอกนะสี่ดอก
เมื่อกี้ประมาณห้าหกดอก
ห้าหกดอก
เดี๋ยวเราจะ ไป กันเรื่อยๆวันนี้ทั้งวันนะหาเห็ดแล้วก็ มีมีคนเก่งมากับเราคือน้องเบสนะ จานเบสนะไปกับเราด้วย
ผมมีคนซ่อนไว้แบบนี้พี่ผมชอบไปคุยดูนะเพราะว่าบางทีมันมองเห็ดไว้ไง
เออ
อืม
พอไปเจอโอ้โหเพียบเลย
มันชื้นนะ
เออ มันแอบเห็ดไว้ด้วยเนี่ยขุดไม่ได้ผมไปเปิดไม่เป็น
เออมัน
น้ำตกที่นี่แม่งสวยว่ะเนาะ นี่อยู่ในป่าลึกด้วย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันอีกอีกฟากหนึ่งของป่าคือป่าไผ่ไม้นวล อันนี้จะเป็นไม้ลวกใช่ไหมอ๋อม
อือหือ
อีกฟากจะเป็นไม้นวลจะเดินง่ายกว่าจะชันหน่อยนะ
ไม้นวลที่เขาเอาไว้สานเข่งเหรอ
ใช่
เออน้ำตกสวย อืม ต้นตะเคียนเหรอ
น้ำตกที่ไหนมาสวยที่ไหน ลองลองซูมมาเทียบดูดิน้ำตก
เนี่ย
นี่ข้างล่าง
อ๋อนู่น อู้สวย
นี่ใช่พี่
อยู่นี่
ไปตัวไหนพี่ดูอย่างนี้เฉย
ไป ว้าว ไม่เคยมาตรงนี้เลยนะพี่พี่
สวยมาก
มันเหมือนที่พักตั้งแคมป์เลยนะ
เหมือนอยู่ในแบบ
ดูมีเถาวัลย์
อยู่อีกที่แต่ว่าไม่เหมือนอยู่ในบ้านเราแล้ว
ไม่ใช่ไงเราอยู่ป่าไงพี่
เออใช่
<laughs>
ถ้าอยู่บ้านอีกแบบหนึ่งนะ พี่ยาย
น้ำใสมาก
พี่ยาย
พี่แฟนใหญ่กำลังตามขึ้นมา
ทุกคนครับเดี๋ยวผมถือกล้องให้น้องบ้างนะ เหนื่อยนะออกมาเนี้ยพวกพี่เดินกันนะ
อ๋อ
เออ ก็
เริ่มร้อนแล้วนะจากหนาวหนาว
ฮะ
จากหนาวหนาวเริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนนะ
เดินเยอะ
สาธุวันนี้ถ้า พวกผมนะคนใดคนหนึ่งได้เจอเป็นหมู่ใหญ่ๆหรือว่าเจอเยอะๆนะผมจะ ถวายเป็นน้ำแดงหนึ่งแพ็คนะครับ แต่ย้ำว่าเยอะๆนะเจ้าป่าเจ้าเขา นะสักห้าโลขึ้นไปหกโลขึ้นไป นะจะถวายน้ำแดงขวดเล็กนะครับ
ฮัลโหลเลยเหรอ
อ่าเป็นขวดเล็กขวดละสิบบาทอะ
เจ้าป่าเจ้าเขาบอกว่ามันมาค่ะมันมาสายเกินไปนะน่าจะไปเช้ากว่านี้
แพ็คหนึ่ง เออนะจะถวายให้เลยนะ โอเค ถือว่าขอไปนะ โหที่ดีมากเลยอะ ที่เหมาะกับ เหมาะกับเห็ดมากๆที่นี่นะ
นี่เดินขึ้นเรื่อยๆเลยนะทุกคน ถือว่า
ได้กำลังไหม
ชันละ
ฮะ
ชันเลย นั่งเต็มพลังก่อน
อ่ะเดี๋ยวออมนั่งไปก่อนนะพี่จะให้ก่อนนะ เพราะว่าชั่วโมงนี้นั่งพักไม่ได้ เราต้อง แข่งกับเวลา
แข่งกับเวลานะ
เดี๋ยวออมนั่งไปก่อนนะ
ไม่มีใครแย่งเห็ดแล้วแหละตรงวินาทีเนี้ย
อืมมันจะไม่ทันแล้วพี่มันจะบานก่อน ข้ามน้ำมาข้ามน้ำมา
ต้องตะโกนหากันนะพี่เพราะว่า กระจายกันไป ไป ไปกันต่อ เราจะเดินตามเขาไม่ค่อยทันเพราะว่า เราขาสั้น <laughs> มันเดินขึ้นเขาเนาะพี่พี่ แต่มันน่ามีเห็ดจริงๆนะแถวเนี้ยพี่พี่ ดูจากลักษณะดิน โอ้ย เจอคนมาหาเห็ดเหมือนกัน หนูไม่รู้จักนะ น้องเบสเรียก คลิปนี้เราจะถ่ายยาวๆนิดนึงนะ ไปหาเห็ด เดินเพลินๆ ชมป่าชมเขาด้วยกันพี่ๆ ถ้าคลิปนี้ยาวไปเดี๋ยวจะต่อเป็น อี พี สองให้ด้วยนะ จนกว่าจะกลับบ้านเลย น้าเขาได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม
น้าเขาจำไม่ได้เลยเขาเพิ่งมาเหมือนกัน
เขา เขาเพิ่งมา
ก็เขาก็มาทางเดียวกับเราแหละ
อ๋อ น้องเบสเจอเห็ดหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ดู พี่คิดว่าใครเขาว่าคนบ้านเดียวกัน
คนมาเดียวกัน
อ๋อต้องระวังพี่ๆอันตรายมากชั่วโมงนี้แย่งเห็ดกันเยอะมาก คนเยอะมากไม่ใจนะเบส เฮ้ย ไอ้เบสอะ
นี่ไง นู่นข้างบน
ไอ้กีดอะ เบส
กี้มันยืนตรงนี้
ไม่ได้เจอฟักเขียวกับแฟนเหรอ
เอาได้ป่ะเบ๊
ฮะ
เอาได้หรอ
มึงทำอะไร
แป้งที่ เอาได้ป่ะ
ไม่ได้เขาเพิ่งมาเหมือนกันจอดที่เดียวกับเราแหละ
เดี๋ยวมันไปข้างบนแล้วถ้ามีรถเครื่องนะเอารถเครื่องเข้าไปข้างในนู้น
เออ ตอนนี้
ตอนนี้ขึ้นมา
เรากำลังวกหัวกลับไป ด้าน ด้านหลังนะครับทุกคนเพราะว่า เราจะทิ้งห่างจากรถเราไม่ได้เราทิ้งเราไว้ข้างบนยอดบนตีนเขา เราก็เดินมาเรื่อยๆพี่นะครับ เนี่ยเข้าป่าช่วงหน้าเห็ดน่ะไม่มีเหงาแน่นอนนะครับตะโกนกันลั่นป่าเลยนะ เฮ้ยเบส เฮ้ยเบส เบส พูดเหรอ
ได้พี่ผมดู
<laughs> ไม่ได้ขุดขี้
ให้ทำท่าอย่างนั้นดิวะ
อุ๊ย เจอต้นไม้ลูกแปลกพี่พี่ดู มีลักษณะคล้ายๆขาคนเลย
ถ้าผมเจอผมเรียกพี่แล้ว
เมย์อะ
เหมือน
เมย์อะขวา
ขาคนแบบนั่ง ชันเข่าอ่ะพี่พี่ เออแปลกมากเลยสามแฉก
แล้วผมมีแบบ
เผื่อได้โชคนะ เผื่อเจอตัวเลขนะพี่อ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่ออย่างนี้มาแบบ เรียกว่าขวานเบ็ดแล้ว ขวานเบ็ดแล้วเขาบอกเฮ้ย
แปลกมาก
ที่ได้ไปไว้ประกาศเลย พม่า
ไป กันต่อ
สายบ้าจะไม่จืด เอ้า เออไปอะไรกู มีใครกินไม่ไหวแล้วเป็นเรื่อยจริง เนี่ยไอ้ไอ้เบ็ดเพิ่มได้มันเจอเยอะป่ะเบ็ด แม่บอกว่าเยอะอยู่ พี่เชื่อไหมพี่ป่ะ
เลือกคนเลยเดินแล้วคนเลย
ไม่รู้ออสอะ เขาบอกยอดให้ดูออสไอ้สัตว์เขาเดินไปถึงยอดโอ้เลยเดินไปได้มันขับรถก็มึงไม่แวะไปดูว่า แวะไปที่ใครที่ออส รับแรงเกิดที่มัน
เดินกระจายไปนะพี่ เฮ้ย แอบเหนื่อยแต่ก็ได้อยู่ ได้เหงื่อนะออกกำลังกาย ถ้าเราเดินมาคนเดียวจะพักเรื่อยๆถ้าเดินมากับ คนอื่นเราก็จะเดิน ต้องอย่าทิ้งช่วง
เฮ้ยยิงเจอ บ้านเจ๊หวาน
ชาวบ้านเยาวัน มีจอดนะ อ๋อข้างบนนั่นเลยเหรอ
นี่อยู่ที่ไหน อยู่นู้น อยู่ห้องกระล่าง
ไม่เห็นเครื่องอะไรเลย
ไม่เจออะไร
เฮ้ยไม่รู้ขับรถเขาต้องขับรถก็ไม่รู้ ที่พี่แย่ได้ไหมห้าหกพันอะ
พี่แยะ ไปได้ที่ไหน
ข้าวมันต้องขา อันนี้ของเที่ยงนี้คืนพันโอ้ยกินไปไม่เจอนะแต่พี่แย่ไปเจอแม่งเป็นหมู่เลย
อืมเต็มแล้ว
ดวงใครดวงนะ
เจอดอกอันนี้เจียวป่า
มี มี
แดง
เดี๋ยวนะปรึกษาหารือก่อนว่าจะไปไหนกันต่อเพราะว่าคนย่ำ
ภาษายังดูเชื่อ
เยอะมาก
อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรเนี่ย
ชันเหมือนกัน
อันนี้ดอกกระเจียว
กระเจียวป่า
ไอเนี้ยไอเนี้ยชัน
ใช่
กระเจียวแดง
อันนะ
มันมันชัน
ฉันก็วนเข้าไปที่ถนน โอ้ไปไหนวะตีกลับไปที่
ไม่ทดลองรถด้วยเลย คงน้องเบื่อ
เดินไม่ไม่มีที่ลงเลย ไม่ออนขึ้นเฉย
เมื่อกี้เราจอดตรงนี้ฝั่งนี้ใช่ป่ะ เราเข้าไปหาฝั่งนู้นป่ะตรงฝั่งข้ามก็ล่ามอ่ะป่าไผ่โนนอะ
ชันนะพี่
ทันแต่ว่าเขาเห็ดเยอะตรงนี้
ถ้าขึ้นขึ้นเยอะ
ใช่ไป
ตอนนี้ก็นั่งพักกันก่อนนะคะทุกคน ร้อนมาก จากหนาวหนาว
อะไร ระหว่าง
ไม่ใช่ไง ไอ้ตรง
ที่องค์ไหน
ผาชนแดงเอ้ย ถนนอะไรนะถนนคุณนายอะ
อืมนำ
ไปที่ไหนวะ
ทางต้นอันเนี้ย เลยมือจะทางเข้ามือจะเจไปมันมีทางขวามือ
อ๋อเหรอ อืมอ๋อตรงนั้นพี่ก็ไปหาอยู่พี่ก็ได้เยอะเหมือนกัน ตรงนี้เจ
เป็นตัวที่เราไปแจ้งตัวคุ้มเมื่อโอกาส
เหรอเมื่อเยอะ
อันนี้เดือดพูดหรือเปล่า
อืมเป็นหนุ่มโสด สาธุอันนี้ให้พวกเราทั้งหมดนี้เจอสัก ยี่สิบโลสามสิบโลนะน้ำแดงหนึ่งแพ็คได้กินแน่ๆเจ้าป่าเจ้าเขา
ไม่เจอกิโลนะแปดสิบโล แปดโล
แปดสิบโลนี้เป็นหมื่นแล้ว
แปดโลอ่ะ
ก็จะเป็นไม่ถึง ยาวแล้ว รอรอปลาผ่าพี่เตะมาหาแม่
ปลอดภัยอยู่ที่ไหน
แบบนี้แค่อะไรขึ้นหรอให้ม่วนให้เจอ ก็มีอีกแหละแต่คนอย่างเงี้ยเดินมาหาคนเขาเจอผมล้มเขา
ก็เบียนไม่เชื่อกู แรงมันไปตั้งแคมป์ตรงไหนวะ ที่ผ้าไอ้
ไอ้เทียนทองไอ้เทียนทอง
ไอ้เคนทอง ผ้าดำมันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องที่อื่น อะไรนะ ลายแบบ
ขอเจอเห็นด้วยเถอะ
อะไร
ก็แม่งสู้ชีวิตกัน
เสียงน้ำไม่โคตรดัง น้ำดังมากนะน้ำป่า
อ่า ชื่น
เราจะ แต่ดียังหนึ่งยุงไม่ค่อยมีเนาะ นะยุงน้อย
รู้สึกไม่เหมือนกัน
อืม
แต่อยู่น้ำเนี่ยลอยกุด
แล้วก็วะเจอไป
ไม่เยอะอะไรขาคุยคุยคุย
กระจู
มันจะบักเขียว
นี่พอเรารูปหล่อแล้วที่ถ่ายคลิปได้ด้วยเหรอ
เสียงน้ำคนดัง
เออไม่ใช่ตัวอะไรวะที่ดังๆตัวตัวอะไรร้องจ้ะ
น้ำดังมาก
อืม
ที่ถ่ายคลิปได้
น้ำป่าเนาะ
เออได้ยินเสียงตัวอะไรดังมาก แต่ที่ถ่ายคลิปอะ โอ้โหจะมากั้นหา
ตามตามแตก
เชื่อผม อืม
หล่อว่าแดงๆอาจจะติดเยอะ
ปากแตกเลย ร้อนเอ้ยหนาว
หนาวหนาว
ไปทุกคนเดี๋ยวออกเดินทางต่อเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะพี่ๆเรานั่งพักกันก่อน
หน้าหนาวอะท้าย ใช่ ไม่อยากแม่งในดัง
ไม่ค่อยเยอะว่า
คน ตอนนี้ก็ แวะพักล้างหน้าล้างตาตรงบ่อ
อืม เดี๋ยว เรากลับไปแล้วเฮ้ยไกลป่ะ ตรงได้ป่ะแต่ว่าหากันทั้งวันต้องได้ไหม
น้ำใสมากเลย
ที่ติดใจเลย
มันจิบล้มนะเป็นแผลเลยนะ
เออ เรียบร้อยวันนี้ได้เท่านี้
เรื่องมันเป็นเป็นที่คน
วันนี้ได้เท่านี้ไหนวะเห็ด
ใช่แต่ไม่เป็นไรเราเอาแบบว่าคลิปแบบว่าช่วย
เอานุ
เดินไป
ธรรมชาติด้วย
นี่นี่แค่ถุงเดียวนะพี่พี่ เดี๋ยวไปหาที่ใหม่กันต่อนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะถ่ายคลิปอีกหรือเปล่านะพี่พี่ มาดูน้ำตกไหลมาจากด้านบนสวยมาก
และคนเนี้ยเคยจะ ขึ้นแบบแข่งกับกระดาษก็คน
น้ำตกในป่าลึก
ไม่ใช่คนหรอก ใช่อ่ะ โอ้ยรอดเจอตอนสมัยเรียนที่ว่าไอ้คันนี้ก่อน
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
นั่นแหละมันเริ่มขึ้นใหม่
ก็ฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวยมากเลย ว่านะนะเราผมก็แต่งตัวกินนี่น่าจะเปลี่ยนไป
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับกันละไปกินข้าวแล้วก็ไปหาเห็ดต่อ
ตอน โตมา
ไปใช่ป่ะไปเหมือนกับเกมป่ะ